โอเคแล้วนะ ขออนุญาตเก็บเกมนี้นะคะ มาทบทวน พูดชื่อสัตว์ คำศัพท์แล้วก็จำนวนด้วยนะพร้อม สุดยอด ยอดเยี่ยม เก่งมาก สุดยอด สุดยอด เก่งมากค่ะ เต่า2ตัว หนู6ตัว เป็ด5ตัว หมู7ตัวทำไมห้องนี้เก่งจังเลย เป็ด8ตัว ปลาโลมา10ตัว หมู7ตัว เสือ9ตัว และสุดท้าย ปลาโลมา10ตัว พอน้องได้ปั๊บน้องวางตรงที่มันแววๆนะที่ข้างบนนะเพราะเดี๋ยวน้องต้องวาดที่มันแววๆนะคะรับคนละ1แผ่นได้ของตนเองแล้วส่งต่อไปให้เพื่อนค่ะ หยิบของตัวเอง1ชิ้นนะคะ วางเลยค่ะได้แล้ววางฟิวเจอร์บอร์ดไว้ข้างหน้าตัวเองหยิบผ้าคนละ1ผืนเพราะมือกอดอก เราจะทบทวนเลข1กับเลข5ก่อนนะเลข1กับเลข5ก่อนนะพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเขียนเลข1 เสร็จแล้วกดอกเสร็จก่อนคนที่หนึ่ง
เสร็จแล้วที่สองนะเสร็จแล้วที่สาม
เร็วๆวางอุปกรณ์ก่อนอกปิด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 อย่าให้เพื่อนเห็นอ้าวเปิด นี่ไง ต้องไหม
ถูก
ถ้าถูกต้องตบมือ ลบเลขหนึ่ง
เอามันสนุกมาก
ลบเลขหนึ่ง
คนเดียว
ลบเสร็จแล้วกอดอก วาด วงกลมสองวงและเขียนเลขสอง ถ้าพร้อมแล้วเปิด โอเคตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ ลบเดี๋ยวใจเย็นๆลบเลขสองค่ะ ลบวงกลมสองวงค่ะแล้วมือกอดอก พร้อม เขียนเลข 4และเลข5
เป็น
ค่ะ
45
หรอทำไมถึงเป็น45คะลูก
เพราะ4กับ5
อ๋อ4กับ5 4อยู่ข้างหน้าหรือว่าอยู่ข้างหลัง
ข้างหน้า
ข้างหน้าเลข5อยู่ข้างหน้าหรืออยู่ข้างหลัง
ข้างหลัง
ก็เลยกลายเป็น
45
4พร้อมยังถ้าพร้อมแล้วไป เก่งมากตบมือตัวเองหน่อยค่ะ อ้าวลบเลข5ใจเย็นๆลบเลข5เหลือเลขอะไรคะเหลือเลขอะไรคะเหลือเลข4ต่อไปลบเลข4ค่ะ อ้าวคราวนี้เราจะขึ้นบทเรียนใหม่แล้วนะเราจะไปที่6 ถึง 10แล้วนะมือกอดอก ฟังให้ดีนะ เขียนเลข6
เลข6
โชว์เลยไม่ต้องปิดแล้วใครเสร็จแล้วโชว์แบบคุณครูเลย ลบเลข6ค่ะ เขียนเลข7ค่ะ
เลข7เหรอ
เสร็จแล้วโชว์ค่ะ ผู้ชายโอเคไหมคะวัง
โอเคทั้งหมดเลย
ผู้หญิงโอเคไหมคะนูฮา ถ้าโอเคลบเลข7ค่ะ เขียนเลข8
เลข8
โชว์แล้วโชว์แล้วใครเสร็จแล้วโชว์นูฮาหมวดผู้หญิงโอเคไหม
โอเค
วางหมวดผู้ชายโอเคไหม ถ้าโอเคแล้วตบมือค่ะ ลบเลข8เลยเขียนเลข9เลข9เหมือนเลขอะไรนะลูกเมื่อกี้ที่ลูกบอก เนาะ
ของแบบนี้ของหนูได้แบบนี้
เลข9 ค่ะ นะนูฮาเช็คผู้หญิงโอเคไหม
โอเค
วางเช็คผู้ชาย โอเคไหมคะผู้หญิงนูฮา วางผู้ชายโอเคไหม
โอเคทั้งหมดเลย
ถ้าโอเคตบมือ ลบเลข9และตัวสุดท้ายที่ครูจะให้หนูเขียนคือ เลข10ค่ะ เลข10มีเลขอะไรกับเลขอะไรคะเพื่อนๆตบมืไปฟังคุณครูลบเลขศูนย์
เลขกับศูนย์
พอลบเลขศูนย์ออกกลายเป็นเลขอะไรคะเด็กๆกลายเป็นเลขหนึ่งลบเลขศูนย์อย่างเดียวนะ เหลือเลขอะไรคะ เหลือเลขหนึ่ง ลบเลขหนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วปิดฝาปากกา ส่งปากกาไปให้เพื่อนเก็บเก่งมากต่อไป ประเดี๋ยวพอหนูได้เลโก้ หนูเอาเลโก้ใส่ในจานสีอะไรก็ได้จำนวน1 2 3 4 5โอเคนะ แล้วหนูเอาบล็อกใส่ในถ้วย1 2 3 4 5โอเคนะสำรวจนะคะ นับเลโก้ในจานพร้อมๆกัน1 2 3 4 5ตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งเราจะนับใส่เข้าไปในจานอีกครั้งหนึ่งนะคะพร้อม1 2 3 4 5โอเคไหมครบนะ ครบนะคะ ในจานลูกครบนะคะ ต่อไปเราจะมาสำรวจในถ้วย1 2 3 4 5อ่ะมานับใส่ถ้วยค่ะ1 2 3 4มือกอดอก หยิบเลโก้ ในจานใส่เข้าไปในถ้วย5อันเลยค่ะ1 2 3 4 5อ้าววาง หยิบเลโก้2อันบล็อก2อันใส่ในจานค่ะ ตอนนี้ในจานของเด็กๆมีเลโก้2บล็อก2นะให้เด็กๆหยิบ เลโก้2บล็อก1ใส่เข้าไปในจานค่ะ เมื่อกี้เรามีอยู่แล้วนะบล็อก2เลโก้1เอ้ยบล็อก2เลโก้1ใส่เข้าไปในจาน ยากขึ้นแล้ว บล็อก4เลโก้3นะ1 2 3 4 5 6 7เทมาเลยค่ะเทรวมเลยผู้ชายเทรวมเลยค่ะเทรวมเลยอนุญาตให้ขึ้นยืนได้แล้วค่ะ หมดแถว สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่พรุ่งนี้บ๊ายบาย